สนับสนุนโดยลิวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า 035 611 141 086 367 1432 086 398 1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040
เมื่อวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกา นายบรรเจิด อนุเวศ ปลัดจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนสามโก้เกม ครั้งที่ 10 ณ สนามกีฬาโรงเรียนสามโก้วิทยาคม นายบุญชู ชูวงศ์ นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลสามโก้ กล่าวว่า เทศบาลตำบลสามโก้ ได้จัดทำโครงการแข่งขันกีฬานักเรียนสามโก้เกม ครั้งที่ 10 ซึ่งมีโรงเรียนในเขตอำเภอสามโก้จำนวน 11 โรงเรียน ส่งนักกีฬาของโรงเรียนเข้าร่วมแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน ให้สมบูรณ์แข็งแรง มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา และพัฒนาไปสู่การแข่งขันในระดับต่างๆ เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน รู้จักการแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อบายมุขทั้งปวง เพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียน ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน สำหรับประเภทกีฬาในการแข่งขันครั้งนี้มี 6 ประเภท ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล แชร์บอล เซปักตะกร้อ เทเบิลเทนนิส กีฬาประเภทลู่ และกีฬาประเภทลาน ณรงค์ ชาติทรัพย์สิน ถ่ายภาพ อัศนัย แก้วเวียงเดช สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน